วิดีโอนี้สนับสนุนโดย วสุธากรุ๊ปและฟิล์มลามิน่า
สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่หน้าบ้านแล้วก็อันนี้นะครับคือ BMW iX เป็น xDrive 50 นะครับ 111 กิโลวัตต์อแบตเตอรี่ แล้วก็ all wheel drive นะครับ แล้วก็ในวิดีโอนี้นะ เราจะขับไป Geilo นะ เป็นบนภูเขานะก็แล้วก็ผมก็จะพยายามเลือก ช่วงเวลาที่อากาศแย่สุด ก็ช่วงนี้มันฝนตกก็ไปวันนี้นะ แล้วก็เนี่ยผมก็ได้เตรียมแล้วนะ พยายามชาร์จรถถึง 100%ที่มันไม่ได้สำคัญมากว่าเราต้องการ 100%ผมก็ชาร์จถึง 99 ก็ได้ แล้วก็เช็คดูนะ เนี่ย โอเค จากนี้เดี๋ยวฟังดู โอ้ หรือว่า soft close โอเค ไม่ได้ soft ขนาดนั้น <laughs> โอเคแล้วว่าโอเค228 กิโลเมตรจากออสโลนะครับ แล้วก็เนี่ยรถมันกะแล้วนะว่าโอเคเรามี 99%แล้วก็ตอนเราไปถึง Geilo เราจะมี 47%อ๋อโอเค ผมคำนวณว่ามันจะเป็น 243 วัตต์เอาต่อกิโลเมตร โอเค จะดูนะว่ามันจริงไหมเนี่ยโอเคเดี๋ยวเราต้อง reset อะไรทุกอย่าง แล้วก็จะไปแอลนะครับ เราใกล้จะไปถึง Geilo แล้วนะ แล้วก็เราเช็คดูนะว่ามันลื่นแค่ไหนที่นี่ โอเค ลอง test เบรกหน่อย โอเค ลื่นครับ นั้นเร่งเต็มนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเช็คดูว่าถ้าเราลองเร่งตอนโค้งมันจะเป็นอะไรมันจะ oversteer ไหม เดี๋ยวต้องให้มันมีโค้งนิดหน่อยนะ แล้วผมว่าคันนี้นะครับมันเงียบสบายช่วงล่างนุ่มดีเลยแบบโอ้เหมือน มันลอยไปเลยนะประมาณนั้นนะ สบายมากเลย แต่ว่ามันก็ไม่ค่อยสปอร์ตเลยนะครับ แต่มันเป็น SUV อ่ะมันก็ต้องสบายอย่างนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวโอเคที่นี่นะจะมีถนนโค้งแต่ว่าเราต้องอย่าลืมนะว่าคันนี้มัน น้ำหนัก 2,720 กิโลนะครับ ต้องระวังหน่อย โอเค เดี๋ยวถ้าเราในโค้งนี้ถ้าเราลอง regen นะอ่ะตอนนี้ปล่อยแรงเต็มเลย โอเค ไม่เป็นไรไม่ oversteer เลยโอเค ก็แปลว่ามันน่าจะ regen สี่ล้อนะครับ แล้วก็ test ดูถ้าเราเร่งหน่อย โอเค เดี๋ยวมันจะมีโค้งฝั่งนี้นะ เดี๋ยว โอเค ไปทางนี้ แล้วก็ ในโค้งถ้าลองเร่งดูมันจะ oversteer ไหม อ๋อ traction control มัน ทำงาน มันอาจจะ คิดว่าไม่นะ traction control นี่มันจะ <laughs> บังคับให้มัน safe ตลอดนะครับ ถ้าเราจะเล่นเราจะ oversteer นี่มันคงต้องเปลี่ยนเป็น sport mode หรือว่าปิด traction control แต่ว่าคันนี้นี่ก็ขับสบายดีนะที่ ถนนลื่นมันไม่รู้สึก มันไม่รู้สึกอันตรายหรือว่ามันไม่รู้สึกปลอดภัยมากนะครับ เดี๋ยวต้องเช็คอีกทีหนึ่งนะอันนี้นะ อันนี้มันจะยากหน่อยมันเป็น ทางโค้งแล้วก็ลงดอยแล้วก็ลื่นด้วยมันจะลื่นบ่อยในครั้งนี้ทางนี้เนี่ยต้องระวังนะ เช็คดูนะลอง regen เต็ม โอ้โอเคดีดีดีโอเคลองเร่ง อ๋อโอเคโอเคดี ผ่านใช่ผ่านนะครับ เดี๋ยวลองเช็คอีกทีนะ เป็นยังไงนะ อืมครับครับ ดีครับ เรามาถึง Circle K Geilo นะครับ แล้วก็เนี่ย เราเหลือ 45%แบตเตอรี่โหดีมากนะครับ รถมันกะว่ามันเป็น 47%นะก็ใกล้มากนะครับ แล้วก็ เนี่ยเราใช้ 247 วัตต์เอาต่อกิโลเมตรมันไม่ได้เป็น 243 แต่ว่าก็แปลว่าคันนี้มันกะเก่งนะครับ โอเค ตอนนี้เราจะเช็คดูว่ามันชาร์จเร็วแค่ไหน แล้วเราก็ได้ขับผ่านหิมะนิดหน่อยนะ แต่ว่ามันก็สักพักหนึ่งก่อนมาแล้วที่นี่นะ แล้วก็เช็คดูว่ามันมี heated radar นะครับ เอ้ย ฮะ อันนี้มันคืออะไรเนี่ย มันมี spot ข้างหน้านี่ที่มัน ร้อน นี่เหรอฮะ มันเป็นที่ Kidney Grill นั่นนะอันนี้คงจะเป็นเรดาร์นะครับ โอ้โห ตั้ง 22 20 20 23 องศานะครับ เนี่ยข้างหน้า <laughs> คงจะเป็นเรดาร์ที่นี่นะ แต่ว่า เช็คอีกทีหนึ่ง กล้องมันไม่ค่อยร้อนนะเนี่ย กล้องข้างหน้านะครับ และที่อื่นมันมีอะไรไหม โอเคฮะ แล้วก็ถ้าเช็คกล้องข้างๆนะครับ มันก็จะมี hotspot นิดหน่อยนะครับเนี่ย แต่ไม่เยอะเนาะ โอเค แล้วก็ข้างหลังนี่ครับ กล้องข้างหลังนี่มันจะเปื้อนตลอดแล้วนะ <laughs> เนี่ย อันนี้ก็มี hotspot นิดหน่อยนะครับ แค่นั้นนะนอกจากนั้นนี่ ถ้าดูรถอีกทีหนึ่ง ก็ไม่ค่อยมีอะไรนะ โอ้อันนี้มันช้าหน่อยนะ ถ้าแบตเตอรี่มันอุ่นนะ ที่ 46%มันน่าจะรับสัก 160 กิโลวัตต์นะ อันนี้เป็นแค่ 56 กิโลวัตต์ เพราะว่าแบตเตอรี่มันเย็น เราไม่ได้อุ่นแบตเตอรี่ก่อนมาชาร์จที่นี่นะ มันก็เป็นอย่างเงี้ย แต่ว่าผมว่ามันต่ำนิดหน่อยนะอันนี้แบตเตอรี่ใหญ่นะ มันน่าจะเป็น ไม่รู้อะถ้าเป็นคันอื่นนะมันเป็นประมาณ 100 กิโลวัตต์นะ แต่ว่าคันอื่นนี่ตอนเรามาถึงนี่เราจะมีแบตเตอรี่ต่ำกว่านี้อะ แต่โอเค เราจะไม่ชาร์จนานนะ เราจะแค่ test ดูนิดหน่อย แล้วเดี๋ยวเราจะไปที่โรงแรมนะครับ แล้ววันนี้นั่นเป็นวันเสาร์เย็นนะครับ ปกติผมจะมาที่นี่วันธรรมดานะ เสาร์อาทิตย์นี่ มันจะ ค่าโรงแรมมันจะแพงกว่านะ แล้วก็ โรงแรมที่ผมจะพักทุกครั้งนะ ชื่อดรโฮลมส์ Hotel วันนี้ไม่ว่างเลยนะครับ เราก็ต้องไปโรงแรมอีกที่หนึ่งนะ ออกจากนี้ไปนิดหน่อยเนี่ย ชื่ออะไรนะอุสเตดอน Hotel หรือว่าอะไรนะ โอเค อีก1 กิโลเมตรจากนี้ เรามาถึงโรงแรมแล้วนะครับ อันนี้เป็นอุสเตดอน Hotel นะ อันนี้เป็นครั้งแรกนะที่ผมพักที่นี่นะ แล้วก็ตอนนี้เราก็จอดรถ ที่นี่นะครับ เราไม่ได้เสียบชาร์จแล้วนะ มันไม่มีที่ชาร์จนะที่นี่ แล้วก็แบตเตอรี่อยู่ที่ 46%นะ เป็นประมาณ 0 องศา แล้วก็มีลมนิดหน่อย เราก็จะจอดให้มันอยู่ในนี่ที่นี่ให้แบตเตอรี่เย็นนะ แล้วก็พรุ่งนี้เช้าเราก็จะเช็คมันเป็นยังไงนะครับ สวัสดีครับ ตอนนี้9โมงครึ่งแล้วนะ แล้วก็รถก็ได้จอดนี่ 10 ชั่วโมงกว่าแล้วนะครับ ก็น่าจะเริ่มเย็นแล้วนะ แต่ว่ามันไม่ได้เย็นมากข้างนอก อุณหภูมิไม่ค่อยต่ำแต่ว่ามันมีลมหน่อยนะครับ แล้วก็เราจะเช็คดูนะว่า เป็นยังไงเมื่อคืนนี่ตอนเราจอดนี่มันมี 46%แบตเตอรี่นะครับ ตอนนี้ก็ โอเคก็ยังมี 46%นะครับ ประตูอะไร work ทุกอย่าง แต่ว่า อากาศตอนนี้มันไม่ได้แย่หรอก มันก็ น่าจะ work นะ แล้วก็เรายังไม่ได้เปิดเครื่องอุ่นนะครับ โอเค 9:38 เราเปิดฮีเตอร์ โอเค รอไม่นานนะ แป๊บเดียวนะ มันก็เริ่มอุ่นแล้วนะ แล้วก็เนี่ย ผมได้เปิด ฮีเตอร์เนี่ยตอนนี้มันเริ่มมีความอุ่นแต่ว่าอันนี้เนี่ยอันนี้ผมไม่เคยเห็นนะครับ เนี่ยผมได้ยินว่ามันเป็น infrared heater นะครับ มันจะอุ่นเร็วมากแล้วนะครับ ฮะแล้วก็มีฮีเตอร์ ที่ประตูด้วยนะครับเนี่ย ข้างเนี่ยโห อันนี้ผมไม่เคยเห็นคันอื่นมีนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะมันจะเป็น infrared heater นะครับ ลองไปใกล้ๆหน่อย โอ้อุ่นเร็วมากเลยเนี่ย30 องศาแล้วก็ ที่นี่ก็เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็มีฮีเตอร์เนี่ยโอ้โห แล้วก็เช็ค เบาะนะครับ side bolster ก็มีนิดหน่อย ฝั่งนี้นะ ก็เป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็ ที่พวงมาลัยนะครับ ก็มีฮีเตอร์เหมือนกัน โอเค ดูแป๊บเดียวเป็นยังไง แล้วก็เนี่ย ข้างล่างนี้นะครับ ก็ มีฮีเตอร์เหมือนกันนะ ผมไม่เคยเห็นนะ ฮะ มันอุ่นนะเนี่ย อ๋อ มันรู้สึกอุ่นนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ผมก็ชอบ ในจอนะครับ เรา ที่ไหนที่ไหนก็ได้นะครับ เราก็จะเห็นนะว่าตอนนี้นะ เรากำลังอุ่นพวงมาลัย แล้วก็อันนี้เรากำลังอุ่นเบาะนะครับ เนี่ยแล้วก็เข้าไปนี่ง่ายดี เราจะเห็น setting แล้วเราต้องก็ปรับได้นะว่าเราจะให้พวงมาลัยมาอุ่นเยอะแค่ไหน บางคันนี่มันจะมีแค่ on off อันนี้มีตั้งหลาย level นะครับ อันนี้ก็เหมือนกัน heater นี้มันจะเป็น heater ที่ center console กับข้างๆนะครับ แล้วก็ เราก็สามารถที่จะ เปิด heater สำหรับ คนขับแล้วก็ผู้โดยสารเนี่ยนะ ง่ายมากเลยนะครับ เราไม่ต้องหาอะไรเหมือนคันอื่นนี่ต้องเสาะในเมนูอะไรไม่รู้ แล้วก็เบาะข้างหลังนะครับ ก็มีฮีเตอร์เหมือนกันนะครับ เนี่ย ฮะ pattern มันแปลกๆแต่นะ แต่ว่าส่วนใหญ่คนเขาก็ไม่รู้สึกหรือว่ามันเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ก็เหมือนกันเนี่ย ฮะมี ฮีเตอร์ข้างๆนิดหน่อยเนี่ยถ้าเห็นฝั่งนี้นะครับ จะเห็นชัดดีโอ้โหเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห ที่ประตูกับที่ไว้แขนก็มีฮีเตอร์เหมือนข้างหน้าเลยครับ สุดยอดเลยคันนี้อ่ะโอ้ มันไม่มีคันอื่นเลยที่มีอย่างนี้นะครับ เนี่ย เดี๋ยวเราเช็คเช็คเช็คฝั่งนี้ก็มีใช่ไหมนี่นะ โอ้โห แล้วก็ ลองเช็คอุณหภูมินะ 32 องศาเลย 33 องศา โอ้หามันอุ่นขนาดนี้ลองจับดูนะ เออใช่มันอุ่นอุ่นสบายดีเลยเนี่ย มันทำให้รู้สึกอุ่นเร็วนะครับ แล้วก็เนี่ย มี3 level นะครับ แล้วก็ปรับอุณหภูมิมาแล้วได้ข้างหลังเนี่ยนะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ auto นะ โอ้คันนี้นี่ ยก 2 นิ้ว ถ้าอีกนิ้วหนึ่งว่างนะครับ โอเคเช็คดูนะ เรามี regen ไหมครับ อ๋อ มีเยอะเลย มีเยอะเลย โอเค แล้วก็เร่ง power ก็เต็มที่เลยครับ หรือว่าพอ <laughs> ก็แปลว่าคันนี้ถึงแม้แบตเตอรี่มันเย็นมันก็ไม่เป็นไรเลย โอเค เรามาถึง Circle K นะครับ แล้วก็เนี่ย charge port นะที่คันนี้นะ อยู่ข้างขวานะครับ รถเยอรมันส่วนใหญ่มันจะอยู่ข้างนี้นะครับ แล้วก็มันก็เป็นแค่อย่างนี้นะ mechanical ไม่ได้เป็นมอเตอร์แล้วนะครับ แล้วก็มีฝาปิดอย่างนี้นะ นี่ผมชอบอย่างนี้นะ มากกว่าที่มันเป็นฝาที่เราต้องเสียบเข้าไป มันก็ออกมาอย่างนั้นนี่มันง่ายดีไม่เกะกะอะไรนะแต่ว่าผมไม่รู้ทำไมมันต้องมีฝาที่ AC เพราะส่วนใหญ่เราจะต้องชาร์จ AC อยู่แล้วถ้าเราเปิดเนี่ยนอกจากว่ามันมีโอเคมันก็มียางนิดๆหน่อยนะครับ ที่จะทำให้น้ำกับหิมะกับฝุ่นอะไรไม่เข้าไปนะตอนเราปิดนะ แต่ว่าเอา charge port ไว้ที่นี่มันก็ดีเพราะว่ามันจะไม่ค่อยมีขี้เปอะมีฝุ่นมีอะไรติดเยอะนะถ้าเป็นข้างหน้านี่มันจะแย่หน่อยนะข้างนี้นี่ก็ดี แล้วก็คันนี้นะครับก็เหมือน i4 นะครับ เราเข้าไปในเรา preheat ได้นะครับ เข้าไปใน climate menu setting preconditioning แล้วก็ start now หรือว่าเรากดค้างนี่ แล้วก็ add shortcut เฮ้ยแปลกนะ เราได้ add shortcut แล้วแล้ว swipe มันก็จะมี shortcut ที่นี่นะครับ แล้วมันจะอุ่นรถครึ่งชั่วโมง แล้วมันก็จะอุ่น ไม่รู้มันจะอุ่นผมอะไรแต่ว่ามันอุ่นเบาะอะไรนะครับ แล้วก็เนี่ยถ้าเราปิดรถออกจากรถมันก็จะดับเองนะครับ อย่างนี้ แล้วก็ปิดเฮ้ยล็อกล็อกมันก็จะปิดจอปิดทุกอย่าง แต่ว่าเครื่องอุ่นมันก็ยังจะอยู่นั่นสักครึ่งชั่วโมงนะครับ โอเค อันนี้มันก็ไม่แย่นะ เมื่อวานมันเป็นประมาณ 55 กิโลวัตต์นะ แปลว่าอุณหภูมิของแบตเตอรี่ เมื่อวานมันอาจจะไม่ค่อยต่างจากตอนนี้อ่ะหรือว่าปกติถ้าเราไม่อุ่นแบตเตอรี่มันก็คงจะเย็นนั่นนะก็ดีแต่ว่าผมเคยสังเกตนะว่าถ้าเราชาร์จแป๊บเดียวนะ ไม่นานนะอาจจะเป็น 5 นาที 10 นาทีนะ มันจะรีบอุ่นแบตเตอรี่ ก็แปลว่าอีกไม่นานเราอาจจะชาร์จเร็วกว่านี้นะ ก็ต้องรอรออีกนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ในรถนะมันก็จะโชว์อย่างนี้นะครับ ว่าเราชาร์จเร็วแค่ไหนมันไม่บอกแล้วว่าเรารับกี่กิโลวัตต์นะครับมันก็จะเป็น อันนี้แปลว่า0อันนี้แปลว่า195ถ้ามันเร็วสุด แล้วตอนนี้เราชาร์จเร็วแค่ไหนพอดีว่าเราได้เห็นข้างนอกนะมันเป็นเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าเราไม่รู้นะเราก็อาจจะคิดมันเป็น 30 หรือว่า 40 หรือว่า 50 กิโลวัตต์ก็ไม่แน่ มันก็ iX นะครับ มันไม่มีที่ล้าง ไฟนะครับ อันนี้มันสำคัญสำหรับอยู่ทางเหนือเนี่ยนะตอนนี้เห็นว่ามันเริ่มเปื้อนแล้วนะครับ และเรายังไม่ได้เจออากาศแย่เยอะนะ แล้วก็เดี๋ยวเช็คดูนะ มันเริ่มอุ่นอะไร โอเค มันเริ่มอุ่นข้างหน้านี่ครับ มันเริ่มอุ่นเรดาร์นะครับ แล้วก็จะเช็คดูว่าที่ปัดฝนนะ มันมีฮีเตอร์มีอะไรไหมครับคิดว่าไม่มีนะ อันนี้เป็นเครื่องอุ่นจากข้างในนะครับ ใช่ คันนี้ไม่มีฮีเตอร์ที่ปัดฝนนะ เราชาร์จสัก 15 นาทีนะ แล้วก็มันเริ่มชาร์จเร็วขึ้นนิดหน่อยนะ แต่ว่าผมก็คิดว่ามันยังช้าอยู่นะ แต่ว่าเราไม่ต้องชาร์จแล้ว ตอนนี้เราไปได้แล้วครับ เนี่ยตอนนี้นะครับ รถมันใช้แค่ 700 วัตต์นะแล้วมันเป็น 0.7 กิโลวัตต์ hour ต่อชั่วโมง <laughs> ก็เป็นกิโลวัตต์นั่นแหละครับ แต่ว่าคราวนี้นะ ถ้าเรา navigate ไปหา fast charge นะ สมมติว่าเราไปที่นี่นะครับ อันนี้เป็นของ Eviny นะ High Power Charger เนี่ย โอเค เดี๋ยวจะกด start route guide นะ เดี๋ยวจะ โอเค กดแล้วครับ แล้วมันน่าจะอุ่นแบตเตอรี่นะครับ <laughs> มันมีaugmented reality มาแป๊บเดียวในตอนนี้เรา navigate ไปหา fast charge นะครับ มันก็จะเริ่มอุ่นแบตเตอรี่ก่อนไปถึง fast charge นะครับ เดี๋ยวรอแป๊บเดียวนะ เนี่ยมันเริ่มเร่งขึ้นแล้วนะ แปลว่ามันเปิดแบตเตอรี่ฮีเตอร์ก่อนจะไปถึง fast charge ให้มันชาร์จเร็วมันไม่มีหลายคันที่ทำอย่างนี้นะ มันจะเป็น Tesla กับ Polestar ส่วนใหญ่นะครับที่ทำเหมือนกันนะหลายคันนะ หลายแบรนด์เขาก็มันก็จะบอกนะว่ามันทำแต่ว่าที่มันไม่ทำหรอกเช่นAudi e-tron ไม่ทำนะครับPorsche Taycan ก็ไม่ทำนะครับMercedes เออใช่ Mercedes ทำแต่ว่ามัน <laughs> ยุ่งยากหน่อยบางทีอ่ะแต่คราวนี้มันก็อุ่นแบตเตอรี่ก่อนไปถึงดี โอเค เราชาร์จถึง 52%นะ เราแค่ทดลองนะครับ แล้วก็เนี่ยเราอยู่ที่ Geilo นะ แล้วก็รถคันนี้มันวิ่งได้ไกลเนี่ย มันกะเลยว่าเราขับไปถึงออสโลได้นะครับ แต่ว่าผมอยากจะ test ชาร์จนิดหน่อยนะใกล้ๆเฮอร์นฟอสนะครับ ถ้าสูงเข้าไปเนี่ยโอเคฮูแหละมันอยู่ที่ฮูแหละเป็น Ionity นะครับ Show list โอเคเราจะเดินทางไปทางนี้นะครับ แล้วก็เช็คดูนะ เดี๋ยวรถมันจะกะว่าเราจะไปอ๋อโอเค เราไปถึงแล้วก็จะเหลือ 20%โอเค โอเคป่ะ ไปแอลป่ะ โอเค เรากำลังลงดอยนะครับ แล้วก็เมื่อกี้นี่นะที่ถนนโค้งนิดหน่อยนะ แล้วมันลื่นนะรถมันไหลไปนิดหน่อยนะ ผมก็โอ้โห ผมก็ขับแบบปกติแล้วนะ เหมือนคันอื่น แต่ว่าคันนี้อ่ะมันหนักนะ มันหนักมากนะ ก็ตอนขึ้นดอยเมื่อวานก็ยังแบบมันก็ยังรู้สึกว่ามันไหลนิดหน่อยนะ แต่ว่าตอนลงดอยนี่ต้องระวังกับรถหนักอย่างนี้นะครับ โดยเฉพาะที่นี่ที่มันลื่น ที่เมือง Thai นี่คงไม่เป็นไรหรอก แต่ว่าที่นี่นี่ก็ต้องระวังหน่อย <laughs> เรามาถึง Ionity กันนะก็เดี๋ยวเราจะเช็คดูนะว่าเราชาร์จเร็วแค่ไหนเมื่อกี้นี้เรามี 15%นะครับตอนเรามาถึงเนี่ย แล้วก็แบตเตอรี่มันก็น่าจะอุ่นนะเนี่ยมี iX อีกคันหนึ่ง iX อันนี้xDrive 40นะเป็น rear wheel drive นะครับ เช็คดูโอ้500 แอมป์ เนี่ย190 กิโลวัตต์อันนี้แปลว่ารถมันอุ่นแบตเตอรี่ก่อนเรามาถึงอ๋อมันเริ่มลดลงนิดหน่อยแต่ว่า โอเคเราจะเช็คดูนะที่ 40% ถ้าแบตเตอรี่มันอุ่นนะเราจะได้ 195 กิโลวัตต์จะดูนะมันอุ่นจริงๆหรือว่า มันแค่ชาร์จเร็วแป๊บเดียวตอนแรกนะครับ มันชาร์จไป 9 นาทีนะแล้วก็เกือบจะถึง 40% แล้วก็มันก็ยังรับ 190 กิโลวัตต์ อันนี้ดีมากนะครับ โอเคมันอาจจะ cold gate นิดหน่อยตอนเราไม่ได้อุ่นแบตเตอรี่ตอนรถมันไม่ได้เตรียมตัวแต่ว่าถ้าเรา navigate ไปที่ fast charger มันก็จะอุ่นแบตเตอรี่แล้วมันก็จะชาร์จ เร็วมากนะครับ โอเคแต่ว่าผมก็คงจะหยุดวิดีโอที่นี่นะเพราะจากนี่กลับบ้านมันไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจนะ นอกจากว่าเพชรมันจะส่องใส่หน้าเรา ตอนนี้มีแดดแรงหน่อยเพชรส่องใส่ทุกที่เลยเนี่ย โอเคแต่ว่า เนี่ยคันนี้นะ มันก็โอเคจะ มาถึงที่นี่นะมันใช้ไฟฟ้า233วัตต์เอาต่อกิโลเมตร มันก็ เยอะหน่อยนะแต่ว่าคันนี้มันก็ใหญ่พอๆกับ e-tron นะแล้วก็เป็นรถเยอรมันมันก็ต้องใช้ไฟฟ้าเยอะหน่อยนะ แล้วก็คุณก็อาจจะสังเกตว่าผมใส่อุณหภูมิ 23 องศานะครับปกติถ้าเป็นคันอื่นนะผมจะใช้ 21 องศาแต่ว่าโดยเฉพาะคันนี้กับ e-tron ตุ้ยนะครับกับ I-Pace ถ้าใช้ 21 องศามันจะรู้สึกเย็นหน่อยผมก็ต้องใช้ 23 องศาให้มันพอดีพอดีแล้วโดยเฉพาะถ้าเป็นรถจีนนะครับอันนั้นอ่ะมันจะยิ่งเย็นกว่านี้นะนั้นเราต้องใช้ประมาณ 25 องศาเลยให้มันพอดีอ่ะแต่ว่าส่วนใหญ่รถคันอื่นมันจะเป็น 21 ก็พอดีนะครับอันนี้อ่ะมัน รถทุกคันอ่ะมันไม่ได้อุ่นเท่ากันนั่นอ่ะบางคนคิดว่ามันเป็นอย่างนั้นแต่ว่ามันไม่เป็นอย่างนั้นนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยผมก็ว่า BM iX นี่ สบายดี เก็บเสียงได้ดี ช่วงล่างดี นุ่มสบายดี แต่ว่ามันหนักหน่อยนะครับ แล้วก็ ใช้ไฟฟ้าเยอะหน่อยนะครับ <laughs> แต่ว่ามันก็ดีหลายอย่างนะสำหรับรถถ้าเราเช็คดูว่ามันดีสำหรับขับหน้าหนาวไหมผมก็ว่าก็ดีนะครับ แต่ว่าข้อเสียคือมันหนักหน่อยอันนั้นอ่ะมันจะทำให้มันเราต้องขับช้าหน่อยนะครับ แล้วก็มันก็มีฟีเจอร์หลายอย่างนะมันมีอุ่น เรดาร์ข้างหน้านะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่มันก็ work ดีนะหน้าหนาว แต่ว่ามันก็ยัง แบบ ขาดฟีเจอร์บางอย่างแบบว่าที่ฉีด ไฟข้างหน้าหรือว่า มันไม่มีฮีเตอร์ที่ปัดฝนอะไรอย่างเงี้ยมันขาดนิดหน่อยแต่ว่ามันก็มีหลายอย่างฟีเจอร์แบบเครื่องอุ่นอะไรที่เบาะเครื่องอุ่นที่ข้างๆอะไรฟีเจอร์อย่างเงี้ยก็ส่วนใหญ่ก็ดีนะแต่ว่าไม่ได้ perfect แต่ว่าก็ดีมากนะครับ นั่นคงจะเป็นแค่นี้นะครับ ขอบคุณที่คุณดูวิดีโอนะ แล้วก็เอากลับปากกันใหม่ สวัสดีครับ